สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ช่องริมรถริมทางอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ นี่คือสมาชิกใหม่นะครับของช่องผมนะครับผม ก็คือเจ้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้เองนะครับ คันนี้นะครับผมก็ จัดมานะครับเพื่อที่จะใช้ ทำการออกทริปนะครับ เพราะว่ารถคันเก่าคุณป้าแกนนี่เนี่ยก็ได้มีปัญหานะฮะ แล้วก็ ใช้งานหนักไม่ได้แล้ว อันนี้จริงก็ยังไม่พังนะฮะแต่ว่าก็ยังยังใช้งานได้อยู่ ทีนี้นะครับทำไมถึงเลือกคันนี้นะฮะ คันนี้เนี่ยมันเหมาะ ผมว่ามันเหมาะกับการออกทริปออกออกออกการเหมาะกับการออกลุย เหมาะกับการออกเดินทางนะครับ ความเร็วไม่ได้เยอะมากนะครับ เหมาะกับการลุยๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวนาน วันนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวข้อด้อยข้อเด่นนะครับของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้ที่ผมขับมาแล้วนะครับ หก วันนะฮะ ระยะทางเนี่ย หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วนะครับผม แล้วก็การเข้าไป service ในรอบ หนึ่งพัน กิโลเมตรเป็นยังไงเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวสั้นๆนะครับ ให้ดูถึงการใช้งานจริงๆของผมนะฮะ แล้วผมรู้สึกยังไงกับเจ้าคันนี้ที่ได้มา หก วันนะครับผม และต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเจ้าเซิร์ฟสเก็ตอันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ทาง cubhouse ขอนแก่นนะครับผม ตอนที่ผมซื้อเนี่ยเป็นโปรโมชั่นช่วงเดือนที่แล้วนะครับ เดือนมีนาอ่ะ น่าจะใช้เออเดือนมีนานะครับ ก็ได้เซิร์ฟสเก็ตมาหนึ่งอันนะครับ เป็นของแถมนั่นเองนะครับ ผมชอบอย่างแรกคือเบรกที่เขาให้มาครับผม เป็นเบรก เอ บี เอส ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเบรก เอ บี เอส แบบสองลูกสูบนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ ไม่มี เอ บี เอส นะฮะ ตัวนี้ เป็นหนึ่งลูกสูบนะครับผมนะฮะ โอเค เพราะว่าการที่เขาให้เบรก เอ บี เอส มาแบบนี้เนี่ย มันทำให้การเบรกของเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะ ผมก็ สนุกกับการ ขับเลยนะฮะผม อย่างที่สองที่ผมชอบนะครับผม นั่นก็คือเจ้าตัว ยางครอบ แกนโช้คด้านหน้าตรงนี้ไม่ต้องไปหาแต่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะ มอไซค์ในแนว cross trail แบบนี้เป็นบางยี่ห้อนะครับ เขาก็จะไม่มีมาให้นะครับ จะต้องไปหาเอง อันนี้นี่มีมาให้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงยืดหยุ่นดีนะครับ ผมไม่ขาดง่ายแน่นอนนะ อันนี้ผมชอบเลย นะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับผมไฟหน้าตรงนี้นี่นะครับ พามาดูไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้ใช้ ทรงเดียวกันกับ Monkey หนึ่งสองห้า นะครับผม แล้วก็เป็น แอล อี ดี ทั้งระบบนะฮะ รวมถึงนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ย คันนี้คือเป็น Full แอล อี ดี เลยนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้เนี่ยคือ Full แอล อี ดี นะทุกคนนะ ไม่ใช่หลอดไส้แต่อย่างใดนะครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ไฟหน้าจากโรงงานนะครับ ที่เขาจัดมาให้เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ จากการใช้งานที่ผมใช้แล้วเนี่ย ระ ระดับ มันจะสูงนิดนึงนะฮะ มันจะแยงตาชาวบ้าน เราก็มาปรับตรงนี้นะ ด้านใต้จะมี อ่า น็อตเบอร์เบอร์แปดนะครับ เราสามารถขันแล้วก็ โยกตัวโคมไฟขึ้นลงได้เพื่อปรับระดับได้นะครับ อันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับ ไล่มาถึงข้อที่สามที่ผมข้อข้อที่สี่ครับที่ผมชอบ เป็นการส่วนตัวเลยคือถังน้ำมันมีความจุถึง ห้าจุดสี่ ลิตร ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมวัดระยะทางในการวิ่งมาแล้วนะครับ กับ หก วันที่ผ่านมานะครับ ผมใช้น้ำมัน เบนซินเออไม่ใช่สิแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ เติมเต็มถังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทวิ่งได้อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลกับความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมเลยนะนะครับ ถ้าใครมือหนักก็อาจจะเปลืองกว่านี้นิดนึง แต่ผมเชื่อได้ว่ามันประหยัดแน่นอนนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่ที่ผมชอบนะครับ และที่สำคัญนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดมั่วไปมีข้อมูลหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป นี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นรูปอยู่หน้าคู่มือการใช้รถนั่นเองนะครับ ยืนยันว่ามันสามารถเติม อี ยี่สิบ ได้ตามคู่มือเลยนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ ก็เห็นกันชัดเจนเลยตรงนี้นะครับ มีพื้นที่เยอะมาก แหลกท้ายหรือตะแกรงหลังตัวนี้เนี่ยผมชอบมาก มันมี พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มาก เนื่องจากว่ามันไม่มีเบาะท้ายเนาะ มันก็เลยใหญ่ แต่ว่า แหลกท้ายเนี่ยการจำกัดน้ำหนักเนี่ยเขาเขียนไว้ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แต่การบรรทุกจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนครับ มันต้องบรรทุกเยอะมากกว่านั้น และผมเชื่อว่ามันรับน้ำหนักได้อย่างแน่นอนนะฮะ อันนี้สำหรับสายแบกอย่างเรานะครับ สายทริปสายท่องเที่ยวเนี่ยชอบแน่นอน เพราะบรรทุกได้เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็นะครับ ข้อที่หกที่ผมชอบนะครับผม คือ ท่ออ่าเดี๋ยวให้ไปดูท่อนะครับ ท่อไอเสียนะครับ เป็นรูปทรงยกสูงแบบนี้นะฮะ ยกสูงแบบนี้ มันทำให้การลุยน้ำนะครับ ซึ่งผมได้ลุยมาแล้ว ออกรถวันที่สามครับ เจอพายุเข้าเต็มๆเลยนะที่ขอนแก่นนะครับ ก็ได้ลุยน้ำเลยเต็มเต็มที่วันนั้นน้ำเยอะเต็มถนนไปหมดเลยสาดเต็มที่เลยไม่เป็นไรเลยนะครับ รถไม่มีอาการสะดุดสะอึก อะไรเลยนะครับ แล้วหลายๆช่องก็เอาไปลุยน้ำให้เห็นกันแล้วว่ามันสามารถลุยได้นะครับผม แล้วก็ ตัวนะครับกรองอากาศนะครับที่อยู่ด้านซ้ายของรถนะฮะ ตรงนี้ ก็อยู่สูงเช่นกันระดับเดียวกันกับ ท่อไอเสียเลยนะฮะนี่ปากคอท่ออยู่นี่นะสามารถที่จะลุยน้ำได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะนี่สำหรับการลุยน้ำ ใครสายลุยสายทริปแน่นอนชอบแน่ๆฮะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดที่ผมชอบนะครับ ข้อที่เจ็ดที่ผมชอบเลยก็คือโช้คอัพด้านหลัง โช้คอัพด้านหลังนี่เป็นโช้คคู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไร แต่ชอบอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะปรับ preload ได้ทุกคนปรับ preload ได้ถึงหกระดับนะครับผม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ ในการปรับ preload เนี่ยก็ไปศึกษาในข้อมูลดูแล้วนะครับระดับที่เขาตั้งมาให้คือเป็นระดับสามนะฮะถ้าเราอยากให้มัน on เราก็ปรับขึ้นเป็นสอง หนึ่งนะฮะถ้าเราอยากให้มันปรับแข็งขึ้นเราก็มาที่สี่และห้าอ่านี่ปรับง่ายๆนะทุกคนอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองแบกอะไรเยอะแยะนะแต่ก็รู้สึกว่ามันมีอาการยวบยวบหน่อยๆในระดับสามนะเดี๋ยวอาจจะออกทริปจริงๆเนี่ยอาจจะลองทดสอบนะครับปรับไประดับสี่นะฮะเพื่อที่จะดูว่ามันรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะฮะผม แล้วก็ข้อเด่นของมันคือ อด้วยโช้คล่าโช้คหลังนะครับที่มีความสูงขนาดนี้ ถนนเข้าบ้านผมเนี่ยมันซับแรงกระแทกได้ดีมากผมรูดได้เลยเรียกว่าหลุมเหลิมนี่รูดได้สบายเลยอันนี้ชอบมากๆนะครับผม ไหลมาจนถึงด้านหลังฮะ อันนี้ ผมชอบมากๆอย่างหนึ่งคือ ไฟท้ายมีความสว่างมากๆนะครับทุกคนทุกคนเห็นแค่ดวงแค่นี้แต่จริงๆแล้วคือมันสว่างมากโดยเฉพาะไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวแสงสีขาวซึ่งกลางคืนเนี่ยสว่าง สว่างมากทุกคนสว่างเรียกได้แบบว่า รถที่วิ่งตามหลังรับรองยังไงก็เห็นเราอันนี้ผมชอบมากมันเป็นความปลอดภัยนะครับ ในการเดินทางกลางคืน รถใหญ่เนี่ยที่เขามองเห็นเราชัดๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราปลอดภัยนะไม่ไม่โดน สอยตูดไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่แค่ปิดสวิตช์ อ่านี่คือกลางวันนะทุกคนเนี่ย นี่ขนาดกลางวันแบบแดดเปรี้ยงๆเลยนะแสงเยอะๆนะฮะแล้วก็นี่ผมให้ดู ไม่แน่ไม่แน่ใจจะเห็นไหมนี่ นี่ขนาดกลางวันนะ กลางคืนนี่แบบเห็นแบบ ชัดเจนมากอันนี้ชอบจริงๆชอบมากนะครับชอบชอบ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเด่น ของเจ้าคันนี้และผมชอบมากๆนะครับผม ข้อสุดท้ายคือเกี่ยวกับเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะเครื่องยนต์รุ่นนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ซีซีนะครับผมก็อัตราเร่งเนี่ยต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยขี่สนุกเลยนะครับในเมืองในจังหวะที่รถติดเยอะๆเนี่ยโอ้ยขี่สนุกเลยทุกคนแล้วก็กลางนี่ก็พอแซงได้เวลาจะจะแซงจะอะไรเนี่ย ก็ก็ใช้ได้เลยครับแต่ว่าถ้าจะเอาความเร็วปลายนะครับคุณจะซัดเป็นร้อยเนี่ยไม่ได้แน่นอนคันนี้ผมเคยทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคน นะฮะ ขนาดยังไม่บรรทุกเยอะนะ ก็ได้ประมาณนี้ โดยลักษณะโดยนิสัยของรถแล้ว โดยสไตล์ของรถแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้ คงทำความเร็วได้ไม่เยอะ คงจะไม่ปรูดปาร์ตอะไรเหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าเพราะว่าถ้าอยากได้สายซิ่งไปเวฟร้อยยี่สิบห้าซิ่งกว่าแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็ด้วยน้ำหนักของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะฮะ อันนี้ก็ต้องทำใจนะ เป็นสายชิลมากกว่าที่จะสายซิ่งนะครับผม โดยรวมแล้วผมชอบมากนะครับ ขี่สนุก คันนี้ขี่สนุกเลย ขี่สนุกเลยนะฮะ สนุกมากด้วยนะฮะ มันทำให้เราเนี่ยอยากจะออกไปขี่รถทุกๆวันเลยนะทุกคน เออ ช่วงนี้ผมจะขี่รถทุกๆวันเลย ไปไหนก็จะชอบขี่มันเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะ คือขี่ไปไหนเนี่ยมีคนถามตลอดเลยว่ารถสวยจังนู่นนั่นนู่นนี่นั่นเท่มาก อันนี้ชอบเลย ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์แล้วนะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นข้อเด่นที่ผมสรุปมาให้ เก้า ข้อนะครับ มีข้อเด่นแล้วมันต้องมีข้อด้อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปดู เก้า ข้อด้อยนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะ ที่มองว่ามันด้อยแล้วมันมันน่าจะมีมากกว่านี้นะ สำหรับข้อด้อยนะครับ ที่ผมมองว่าการใช้งานของผมจริงๆแล้วมันเป็นปัญหานะ ก็คือข้อแรกเลยนะครับ ไฟหน้าของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่สว่างเอาซะเลยนะฮะ คือการใช้งานจริงมันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน มันใช้ไม่ได้จริงๆ เอ่อกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นฝนตกเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะทุกคน มันเป็นแสงขาวที่มันแบบบางๆมากเลย แทบจะด้อยกว่าเวฟด้วยซ้ำนะ ผมว่าเวฟยังสว่างกว่านี้อีกมั้ง อ่าไม่แน่ใจว่าทำไมถึงทำมาไม่สว่างขนาดนี้นะ เป็น แอล อี ดี ก็จริงแต่ไม่สว่างเลย อันนี้ก็ต้องนะครับแนะนำให้เพื่อนๆไปติดตัวสปอตไลท์นะครับ ผมผมก็ติดมาแล้วแหละนะครับ ก็ทำให้การขับขี่เนี่ย มันปลอดภัยยิ่งขึ้น อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงเมื่อวันที่ฝนตกเนี่ยเจอไปแล้วนะฮะ ก็มีคนลงข้างทางเพราะไม่มีสปอตไลท์นะครับ แต่ไม่ใช่แค่นี้หรอก แต่หมายถึงว่าเป็นแค่ไฟหน้าอย่างเดียว อันนี้ก็แนะนำให้ไปติดดีกว่านะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ พูดถึง หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์อันนี้เนี่ยที่เขาให้มาเป็น L เป็นดิจิตอล นะ เป็นหน้าจอดิจิตอลมองชัดนะครับ ตัวเลขสวย หน้าจอสวย ยอมรับว่าสวยจริงนะครับ โดยพื้นหลังของมันก็ไม่ใช่เป็น แอล อี ดี เนาะ เป็นดิจิตอล มันก็ค่อนข้างจะสวย แต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีไฟบอกเกียร์มาให้ อันนี้บางทีบางครั้งเนี่ยต้องนับเกียร์กันด้วย เวลาขับเนี่ยต้องนับเกียร์ไปไหนเกียร์นั้นเนี่ย บางทีเนี่ยติดไฟแดงกำลังจะไฟเขียวเนี่ย แล้วมีวืดด้วยจังหวะวืดก็มีทุกคน อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ ก็ต้องลองนับกันดีๆ ใช้ประสบ ใช้ความ ความสามารถในการขับนิดนึงแล้วกันนะทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้คือไม่มีในนาฬิกา นะ ติดอยู่อย่างหนึ่งน่าจะมีนาฬิกาให้ ในเมื่อเป็นหน้าจอขนาดดิจิตอลแล้วเนาะทุกคน น่าจะมีให้นะ เออ ผมว่ามันจะสะดวกมากนะครับ ถ้ามีให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หน้าจอเป็นดิจิตอลก็จริง แล้วก็มันมันมีความสวยงาม มันมีความเงาอะทุกคน ผมแนะนำนะให้ติดฟิล์มด้วย อันนี้คือต้องแนะนำเลยต้องติดฟิล์มด้วย เพราะว่าถ้ามันเป็นรอยนี่จบเลย ผมว่าจบเลย เพราะว่าหน้าจอมัน มันค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันสวยแล้วก็มันมันวัสดุวัสดุมันเงาสวยโค้งมน ผมว่าติดฟิล์มดีกว่านะครับ ติดฟิล์มก็ไม่ยากนะทุกคน ราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ผมแนะนำนะอันนี้นะ สิ่งสิ่งครั้งสิ่งที่สามที่ผมไม่ค่อยชอบเลย ก็คือเจ้ากระจก มองหลังกระจกข้างนั่นเองมัน ด้วยอาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยคุ้นชินกับมันด้วยองศาด้วยมุมมองเนี่ยผมมองไม่ถนัดมันอับสายตาเวลาเราจะแซงขวาเนี่ยเราจะต้องได้เอียงตัวแบบเอียงสุดๆนะทุกคน เอียงเยอะมากนะเพื่อที่จะมองมุมขวาให้มันสุดๆเพราะว่ากลัวออกไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะบางทีก็จะได้ชำเลืองหลังบ้างอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเล็กไปนะอนาคตอาจจะเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนแล้วมันดูโอเคนะฮะ แล้วก็ ข้อที่สี่นะครับ มาถึงข้อที่สี่ตัวที่ผมไม่ไม่ค่อย happy กับมันคือ ตัวรถนี่ค่อนข้างสูงนะครับขึ้นลงยากนิดนึงนะก็โดยลักษณะโดยโดยการใช้งานแล้วคันนี้มันก็จะสูงประมาณหนึ่งทีนี้พอถ้าเรามีมีอ่ามีสัมภาระเต็มตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาจะขึ้นเนี่ย มันก็ต้อง <laughs> ยกขาข้ามไปยันนู่น ก็เป็นธรรมดาเนาะอันนี้แต่ผมรู้สึกว่ารถมันสูงแค่การใช้งานโดยไม่มีสัมภาระอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นลงก็ลำบากนิดนึงแหละมันก็ต้อง ต้องทำใจตรงนี้นะแต่รู้สึกว่ามันขึ้นยากเท่านั้นเองนะสำหรับใครตัว ไม่สูงมากผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับบางทีก็มีบางครั้งก็ต้องก็ต้องเกือบเกือบเป็นบัลเล่เหมือนกันนะทุกคนนะขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะเอออันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบแล้วกันนะ <laughs> รู้สึกมันลำบากเท่านั้นเองนะครับ ข้อที่ห้าครับ มาพูดถึงไหลมาถึงท่อไอเสียอันนี้เป็นประเด็นแน่นอนหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบมัน ด้วยลักษณะของมันเนี่ย รถทุกอย่างเท่มากทุกคนบอกเท่มากแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือท่อไอเสียทำไมมาอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับมันเป็นปัญหา สำหรับคนซ้อนก็ อาจจะต้องฝั่งเนี้ย จะเป็นปัญหาเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งมันจะต้อง กางขาเวลาคนนั่งจะต้องกางขาออกมามากกว่าปกติ กว่าฝั่งนู้นนะครับและท่อไอเสีย ด้านหลังเนี่ยร้อนไหมนะตรงนี้เนี่ย ถ้าเราขี่รถอ่ะ มันไม่ค่อยร้อนมันจะอุ่นๆนะครับพอรับได้สำหรับคนซ้อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่อากาศร้อนๆแล้วจอดนิ่งๆติดไฟแดงสัก สามสามนาทีเนี่ยตรงนี้เริ่มร้อนขึ้นทันทีเลยทุกคนมันจะเป็นปัญหาเลยอันนี้ก็ต้องหากาดมาเพิ่มนะฮะและที่เป็นปัญหาอย่างนึงที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยทุกคน คือจุดนี้จุดคอท่อที่ไหลมาตรงนี้ มันร้อนมาก กับอากาศตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบองศาที่บ้านเราเนี่ยมันร้อนมากมันร้อนจนแบบบางทีนี่แบบสะดุ้งเลยนะ นะครับไม่ใส่กางเกงขายาวไปเนี่ยรู้สึกสะดุ้งเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาเลย ผมกะว่าจะหา ที่พันท่อนะครับของบิ๊กไบค์ของรถฮาร์เลย์อะไรเงี้ยมาลองมาลองพันดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วจะช่วยได้ไหมเดี๋ยวไปหาข้อมูลแป๊บนึงแต่คิดว่าจะเอามาพัน อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆที่ใช้งานนะฮะแล้วก็ แล้วก็ อ่าพูดถึงคนซ้อนไปแล้ว มาข้อ อ่ามาข้อที่หกแล้วกันนะครับ มาข้อที่หกไปเลยแล้วกันนะ ข้อที่หกคือ ไม่มีพักเท้าคนซ้อนนะครับ ทุกคนอันนี้ ต้องยอมรับว่ารถรุ่นนี้ทำไมทำไมถึงไม่ให้มาแค่นี้เองนะ เออไม่ให้พักเท้าคนซ้อนมายังไม่พอ ไม่ให้ที่นั่งคนซ้อนมาด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับ การใช้งานของคันนี้จดทะเบียนได้ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ก็คือจดทะเบียน แค่ผู้โดยสารคนเดียว แต่เราก็สามารถที่จะแจ้งทาง ร้านทางผู้จำหน่ายได้นะครับ ตอนจดทะเบียนเนี่ยก็บอกให้เขาหรือเราจะไปจดเองก็ได้ ก็บอกว่าจดสองคนก็ได้นะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเวลาเสียภาษีก็อาจจะเป็นเพิ่มนิดนึง แต่ผมว่าจดไว้ก็ดีกว่านะเผื่อในอนาคตแล้วกันนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเสียตังค์ คุณต้องไปหาของแต่งนะก็ราคาหลักพันนะทุกคนทั้งเบาะแล้วก็ พักเท้าพักเท้านี่แพงหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับ แบบแล้วก็แบรนด์ด้วยนะ เอออ่ะโอเค มาข้อที่เจ็ดครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบ เกียร์รถเนี่ยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคันอื่นของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากนะครับ มันเข้ายากอะต้องได้กระทืบบางครั้งอะ บางครั้งต้องได้กระทืบ ไม่ถึงกระทืบแรงๆนะแต่หมายถึงว่าต้องได้เหยียบลงไปใช้แรงในการเข้าเข้าไม่เท่าไหร่ แต่ว่าในการถอนเกียร์เนี่ยมันต้องได้เหยียบนะหลาย ๆ ครั้งก็ ต้องหาจังหวะด้วยเหมือนกันใช้คันเร่งในการหาจังหวะทุกคนนะนี่คือรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับผมนะ มันเป็นปัญหามันรู้สึกแข็งๆอ่ะแข็งกว่าเวฟอ่ะ อ่าต้องบอกตรงนี้ว่าแบบมันกว่าเวฟ นะฮะผมเปรียบเทียบกับเวฟแล้วกันนะ นั่นคือข้อเจ็ดนะครับ คันอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ของผมเป็นนะฮะ มาถึงข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดนี่อาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่รู้ คือโซ่มันค่อนข้างที่จะดัง อันนี้อาจจะหลาย ๆ คนในกลุ่มก็ก็ติเตียนมาว่าโซ่มันดังเนาะ ดังมันดังอ่ะ แล้วก็ ในกลุ่มก็เขาก็ไปติดเป็นไปติดเป็นอะไรสายพานกันนะฮะใครมีงบเรามีงบก็แล้วกันนะถ้ามีงบเยอะๆหน่อยก็แนะนำไปติดสายพานจบเลยนะ สายพานนี้จบเลยทุกคนมันนิ่มมันเงียบในในกลุ่มนะ ผมยังไม่เคยลอง แต่แต่ผมคิดก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนตัวแล้วกันนะโซ่ดังเท่านั้นเองนะครับ และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อเสียของเจ้าคนนี้ในสิ่งที่ผมไม่ชอบ นะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับคือคือหนึ่งเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจริงก็จริงนะครับ ความเร็วหนึ่งมันไม่ได้มากเลย ความเร็วเนี่ยความเร็วปลายอยู่ที่เก้าสิบห้าเท่านั้นเองนะครับวิ่งไปถึงร้อยเลยด้วยซ้ำนะฮะ ด้วยลักษณะของรถแล้วนะครับด้วยน้ำหนักของรถแล้วอะไรหลายๆอย่างนะครับนะคุณจะไปหวังความเร็วไม่ได้แน่นอนอันนี้ตัดไปเลยนะฮะแล้วก็มันมีความสั่นสะท้านของเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ วิ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยมันความสั่นสะท้านอ่ะมันสะท้านถึงมือสะท้านถึงพักเท้าเนี่ยมันสะท้านมันสั่นสะท้าน อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้วก็ แล้วก็ความเร็วปลายที่ทำได้ เก้าสิบห้า ที่ผมบอกไปเนี่ยไม่มีการไหลนะทุกคนมันตื้อไปเลยนะ เราจะใช้กันเร่งดันเข้าไปอีกไม่ได้แล้วตื้อแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเวลา เวลาขึ้นเนิน โดยเฉพาะเวลาขึ้นเนิน ขึ้นเนินยาวๆเนินไม่สูงนะแต่ว่าคือคือเป็นเนินไปไหลไปเรื่อยๆอ่ะ ความเร็วจะตกตกเยอะกว่าปกตินะถ้าเทียบกับรถคันเก่าที่ผมขี่เป็นออโต้เนี่ยมันตกอันนี้มันตกเยอะเลยแล้วต้องใช้คันเร่งช่วยดันด้วย ช่วยดันก็เปล่าประโยชน์หายไปเลย <laughs> เอออันนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะจะจำเป็นที่ต้องได้ change เกียร์บางครั้งอะทั้งที่แบบมันก็เป็นเนินไม่สูงอะนึกออกไหมทุกคนนะอันนี้ก็ก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนในการขับแล้วกันนะเออประมาณนั้นนะฮะ เอาแล้วก็ถ้าใคร คิดว่าอยากให้มันแรงกว่านี้ก็สามารถที่จะไป modify มันใหม่เพิ่มขึ้นเติมขึ้นไปได้นะไม่ว่าจะเป็นใส่กรองเลดใส่ไป remap เนาะไปอะไรสักอย่างหนึ่งตามกลุ่มก็ไปลองติดตามดูได้นะอันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ทีนี้อันนี้ก็เป็น นะครับการใช้งานคร่าวๆนะครับจากการที่ผมรับรถมาแล้ว เก้า วัน แล้วก็เป็นการแนะนำสมาชิกใหม่คันนี้ซึ่งไม่ได้ถ่ายตอนไปรับรถด้วยนะฮะ กะว่าใช้งานมาเสร็จก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะฮะว่าคันนี้เป็นอย่างไร โดยรวมแล้วคันนี้ขี่สนุกครับชอบ ขี่สนุกชอบปัญหาที่ว่ามารับได้ นะครับรับได้นะครับเราก็แก้กันไปรถทุกคันมันมีปัญหาหมดแหละนะครับ แต่คันนี้ขับสนุกชอบมากนะครับผมตอนแรกไม่คิดว่าจะอยากได้มันด้วยซ้ำ ดูแล้วมันจะ มันดูแล้วมันน่าจะ ตอบโจทย์ไม่ได้ตอบโจทย์เราแต่พอเราได้มาจริงๆแล้วมาใช้งานมันเฮ้ยมันเป็นรถที่ขับสนุกมากทุกคน อันนี้ถ้าใครได้ไม่เคยลองผมแนะนำให้ไปลองไม่ว่าจะรถเพื่อนกับรถคนรู้จักไปลองได้เลยคุณ มันขับแล้วมันสนุกมัน feeling การขับมันได้เลยทุกๆอย่างนะ นะ ก็มาเล่าให้สู่กันฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะมีความคิดเห็นอย่างไรอยากรู้เรื่องไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวต่อไปคันนี้ก็จะ เริ่มทยอยออกคลิปนะครับแต่ตอนนี้คือหน้าร้อนทุกคน คงจะยังไม่ได้ออกไปไหนนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะ เอาคลิปตัวการเข้าไป service หนึ่งพัน กิโลแรกว่า ทำอะไรกันบ้างแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ไปแล้ววันนี้มาแนะนำสมาชิกใหม่คันนี้นะครับยังไม่มีชื่อนะถ้าทุกคน สนใจอยากตั้งชื่อก็แนะนำชื่อกันเข้ามาได้นะครับ ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ